ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนี่ โอ้โหคุณผู้ชมครับสลัดจานเนี่ยไม่ใช่สลัดธรรมดานะครับเพราะว่ามีผักโมโรเฮยะอยู่ด้วยและเขาว่ากันว่าผักโมโรเฮยะเนี่ยนะครับมีสรรพคุณเยอะมากจนได้ชื่อว่าเป็นผักของพระราชาครับ น่าสนใจใช่ไหมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง โมโรเฮยะ
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
อ้าวพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งด้วยกันก่อนนะครับ
โอเคครับยินดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่แหละครับพี่น้อยวิทยา เพชรมาลัยกุลครับผู้ที่พลิกผืนดินเคมีให้มาเป็นไร่อินทรีย์นะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักกับโมโรเฮยะผักที่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่ทำให้ที่เนี่ยเป็นไร่เพชรมาลัยกุลเป็นสถานที่ที่คอยแบ่งปันความรู้ให้กับคนทั่วไป เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้รู้กันครับ พี่ครับวันนี้พี่มีความประทับใจอะไรมากที่สุดครับ ที่ได้มาดู
เอาโดยลักษณะปกติทั่วไปเป็นคนที่ ชอบในเรื่องเกษตรกรรมอยู่แล้วนะ
ครับ
ดีใจว่าวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาวง ก็ได้ นำคณะเพื่อมาดูสิ่งเหล่านี้แล้วก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากไร่มาลัยกุลที่นี้กลับไปทำในพื้นที่ของตัวเอง
เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ชิมโมโรเฮยะยังครับ
ชิมค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ
ค่ะ
เนื้อมันเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันเป็นเมือกเมือก
เหม็นเขียวไหมฮะ
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นเนาะ
ค่ะอร่อย
อร่อยไหมครับ
ค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับกินไปหลายก้านเลย
<laughs> ครับ
กินไปเยอะเลยจะเอาไปปลูก
จะเอาไปปลูกที่บ้านด้วย
เดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปช้อปปิ้งกันแล้วครับ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> ไปครับ พี่น้อยครับก่อนที่จะมาเป็นไร่เกษตรอินทรีย์อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ
อ่าฮะ
พี่น้อยต้องผ่านอะไรมาก่อนนะครับ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่พี่จะกลับมาที่เนี่ยพี่ทำงานที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับแล้วก็พี่เองก็ได้เรียนจบทางวิทยาศาสตร์การอาหารนะครับที่มหาลัยเกษตรศาสตร์หรือที่เรารู้จักกันคือฟู้ดไซน์
ครับ อืม ครับ ครับ
เนาะ แล้วก็เมื่อเรียนจบแล้วเราก็ไปทำงานที่โรงงานวุ้นเส้นแล้วก็หลังจากนั้น ก็มีโอกาสได้ไปทำเกี่ยวกับทางด้าน cosmetic
อ
นะครับ
ื
เป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับทาง
ม
เครื่องสำอาง
ครับ
ทั้งประเทศ แต่ก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งครับที่คุณพ่อเสีย
อื
นะครับป้าเสียก็เลย
ม
ชีวิตที่เราคิดว่าเราจะเดินในสายเส้นนั้น ก็เปลี่ยนไปแล้วก็กลับมาอยู่ที่ไร่นะครับ
อืมตอนนั้นไร่เป็นไร่เกษตรอินทรีย์ป่ะครับ
ไม่ใช่เมื่อก่อนตอนที่พี่กลับมาที่บ้านทำปลูกอ้อย
ครับ
นะครับเป็นแล้วก็ปลูกมะลิ นะครับสองพืชเป็นหลักมันก็จะได้รายได้จากการทำไร่อ้อย1ปีต่อ1ครั้ง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้สารเคมีส่วนมะลิก็จะเป็นพืชที่เก็บได้ทุกวันจะมีรายได้ทุกวัน
อืม ครับ
แต่ก็จะใช้ยาเยอะมากเราก็เห็นนะครับว่า มันมีเคมีมันมีประโยชน์ยังไงแต่ก็มีโทษแบบไหนบ้างเพราะฉะนั้นพี่เองไม่เคยสัมผัสยานะพี่เป็นแค่ร้านเพื่อไปส่งให้กับทางร้านค้าเนาะ
ครับ
ก็จะมีคนมาทักเลยว่าเฮ้ยเรามีคนได้กลิ่นตัวจากเราเป็นสารเคมีแล้วเขาไม่ทักคนเดียวไงฮะเรารู้สึกว่าทักกันหลายคนเราก็เฮ้ย มันเริ่มไม่ใช่แล้วมั้งอะไรเงี้ยฮะ เรารู้สึกว่าเราต้องเลือกครับ
อืมอืมอืม
เราต้องเลือกแล้วถึงระหว่างสุขภาพกับ เงินและว่าเราควรจะไปเวไหนแล้วล่ะฮะประมาณนั้น
อ่า อันนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มสนใจเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเปลี่ยนทันทีเลยไหมครับ
ก็ค่อยๆเปลี่ยนครับ
แล้วทำไมถึงมาทำแบบเกษตรแบบผสมผสานนะครับ
อย่างที่เห็นที่บอกครับว่าด้วยไร่อ้อยเองก็ตามเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ กำหนดราคาได้เลย
อ๋อครับ
นะครับเราแปรรูปไม่ได้แม้กระทั่งมะลิเองก็ตามเนี่ย ถ้าเราเก็บไม่หมด เนาะก็คือบานก็คือต้องทิ้งเลยต่อวันคือทิ้งทุกวัน
อืมอืม ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า เราอยู่แบบเนี้ย เราก็เล็งเห็นถึงทฤษฎีของในหลวงท่าน
ครับ
ก็เลยมองว่าตอนเนี้ย ตามศาสตร์พระราชา เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราควรจะปลูกป่า5ระดับแบบไหนปลูกยังไง
อืม
และมีการยั่งยืนแบบไหน
อืม
แล้ว เราใช้เขาเรียกว่าทฤษฎี9ขั้น ซึ่งมันจะเป็นความยั่งยืนซึ่งวันนี้ เราก็เลยมองภาพว่าเราต้องเปลี่ยน
อืม
ถ้าเราไม่เปลี่ยน แน่นอนครับ โลกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่เปลี่ยนเราก็เราไม่สามารถอยู่ได้
ครับ จริงๆเนี่ยวันเนี้ยตั้งใจจะมาตามหาโมโรเฮยะครับพี่น้อยครับแต่ว่าผมเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เห็นต้นไม้เยอะแยะมากๆเลยโดยเฉพาะที่พี่น้อยบอกว่าป่า5 ระดับ
อ่า ฮะ 5 ระดับใช่ใช่ใช่
ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้อื่นๆก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตามหาโมโรเฮยะกัน
ได้สิได้สิแต่เราไปกัน
ครับ ครับผม
นะครับ
พี่น้อยนี่เราเดินเข้ามาตรงเนี้ย
ใช่ครับ
อากาศมันเย็นขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่คือตอนนี้ด้วยความที่เราปลูกแบบป่าด้วยเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งเราปลูกต้น silver oak
ครับผม
เพราะต้น silver oak อ่ะมันช่วยทำให้อุณหภูมิลด 1-2 องศาชัดเจน
อ๋อ ก็คือต้นนี้เลย
เขาเป็นไม้ ใช่ใช่เขาเป็นไม้ฟอกอากาศอะครับ
ครับ พูดถึงคนที่มีพื้นที่น้อยแบบว่า
อืม
หลักต้นๆไร่สองไร่หรืออาจจะไม่ถึงเนี่ยทำอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับคือได้ครับด้วยความที่เห็นนะครับแถวเห็นไหมว่าอันนี้ปลูกเห็นไหมมันมีต้นไม้เนาะ
ได้ไหมครับ ครับ
มันมีเนี่ยเขาเรียกปลูกป่า5ระดับ
อ่า
เนี่ยครับก็คือ เนี่ยชั้นสูง
ครับ
อันนี้คือชั้นสูงครับ
นี่คือชั้นสูง
ใช่ชั้นกลางก็จะเป็นกล้วยละหรือส้มโอเห็นไหม
ส้มโอที่เราเดินผ่านมาครับ
ใช่ชั้นเตี้ยก็จะเป็นกล้วยหอมแคะกล้วยหอมแคะเห็นไหม
อืมอ่า
แล้วมีเลี่ยดินเมื่อก่อนพี่ปลูกพริก
ครับ อ
แล้วมีใต้ดินปืลูกมันเพราะฉะนั้น1ไร่
ม
จะเป็น5ไร่ทันที
ป่าห้าระดับเนี้ยมันมีข้อดียังไงบ้างครับ
ใช่ การปลูกป่า5ระดับด้วยความหนึ่งก็คือพื้นที่อย่างที่บอกครับพื้นที่ประหยัดพื้นที่2แล้วก็ยังมีในเรื่องของการจัดการ นะครับ3การดูแล
ครับ
นะครับ4เรื่องผลผลิตที่แตกต่าง
อื
นะครับผลผลิตมันจะเขาเรียกอะไร
ม
จะเห็นว่าไม่เหมือนกันคือมันจะออกไม่พร้อมกัน
อืม
เห็นไหมฮะ คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราปลูกอะไร มันก็กลายเป็นว่าแล้วเราเลือกอะไรเป็นป่า5ระดับแล้วเนาะเราการปลูกแบบ
ครับ
ปลูกพืช3อย่าง ประโยชน์4อย่าง
อืม
อันนี้คือมันจะเป็นอันนี้แบบว่าเราปลูกปุ๊บเราก็ใช้เลือกพืชอะไรล่ะพืช 3อย่างเช่นพืชตัวนี้ใช้สอย
ครับ อืม
พืชใช้งาน
ครับ
นะครับพืชกินพืชดอกพืชแดกเอาง่ายๆมี 3อย่าง
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะรู้ระดับแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยตลาดเราก็จะแตกต่าง และถ้าเรามารวมกันสมมติใน3อย่างเนี้ย เราเอามารวมกันหรือแมทกันเพื่อแปรรูปได้ด้วยเนี่ยหรือจะเป็นพวงอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้เกิดมูลค่า ที่แบบว่าเหมือนกับได้มากกว่าเดิมอีกไปเรื่อยๆ
อื
ซึ่งมันจะค่อยๆเป็นทีละขั้นทีละขั้นแต่ขั้นแรกต้องหาให้เจอก่อนว่า
ม
เราจะปลูกอะไรและเราจะใช้อะไรเราต้องการแบบไหน
อืม ครับ
อันนี้สำคัญ
อืม
และสำคัญที่สุดคือเรานิสัยแบบไหน เรานิสัยแบบไหนก็ควรจะหาพืชที่นิสัยเดียวกับเรา
อ๋อเหรอ
สมมุติว่าถ้าคนที่ชอบอยู่ไร่ทั้งวันแบบไม่ต้องไปไหนอะไรเงี้ย ก็ปลูกมะนาวหรือทุเรียนยกตัวอย่างเช่น
ได้อ่าครับ
แต่ถ้า เฮ้ยเธอมีธุระอย่างอื่นเธอยังมีงานอย่างอื่นเธอต้องดูแลคนอื่นเธอดูแลลูกดูแลครอบครัวเรื่อยก็ตาม เวลาให้กับไร่อาจจะไม่ 100%
อ๋ออ๋อ
ก็อาจจะต้องเลือกพืชที่ดูแลตัวเองได้บ้าง
ครับผม
ใช่ไหม
ต้นไม้ก็เหมือนคนเลยเนาะพูดถึงครับครับ
ใช่ใช่ใช่เหมือนหาคู่
<laughs>
<laughs> เหมือนเราหาคู่แต่งงานกันนะ
มีแฟนเป็นต้นไม้
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ครับ อันนี้ผมเห็นอันนี้มีตู้อะไรก็ไม่รู้นะพี่น้อย
ใช่ตู้ไปรษณีย์ไหมไม่ใช่นะ
ใช่ตู้ไปรษณีย์ไหม <laughs> ไม่ใช่มีสิ่งมีชีวิตบินออกมาครับคุณผู้ชม่
อ่า ใช
อืม
อันนี้ครับเคยเรียกชันโรง
อ๋อ
ใช่อันนี้คือพนักงานของเราที่ช่วยผสมเกสร
ครับผม
เพราะว่าตัวนี้ครับเขาจะเป็นตัวผสมเกสรให้กับ ที่อยู่ในแปลงของเราทั้งหมด
ครับผมอ
นะครับ แล้วก็เป็นืดัชนีว่าที่เนี่ยไม่มีสารเคมีเพราะว่าเขาไวกับสารเคมีมากถ้ามีสารเคมีเขาจะไม่อยู่เลย
ม อ๋อ ครับครับ เสาวรสที่นี่เขาบอกว่ารสชาติไม่เหมือนที่อื่น
ใช่
ครับผมไปแอบดูในเพจมา
<laughs>
<laughs> รสชาติเป็นยังไงครับที่นี่ครับ
ต้องลองชิมเด็ดคาต้นเลย
เหรอฮะ
แล้วจะบอกว่าแบบอันนี้แบบว่าหวานแบบหวานอมเปรี้ยวแล้วแบบ คือไม่ต้องทำให้ลืมต้นนะครับกินแล้วจะรสชาติหวานมากอร่อยมากต้องลองครับต้อืงลองหาดูน้องแห้ว
อืม อ ม คุณผู้ชมสับปะรดนี่สุดยอดมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมกินเผื่อนะครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนเครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน
หลังพลิกดินไร่อ้อยเคมีมาเป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์แล้วพี่น้อยเจ้าของไร่เพชรมาลัยกุลจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ก็ยังได้ค้นพบพืชที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเขานั่นก็คือโมโรเฮยะผักชื่อแปลกแต่ว่าสรรพคุณเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ มาครับตามผมไปทำความรู้จักกับเจ้าโมโรเฮยะนี้กันดีกว่า แล้วพี่น้อยมารู้จักกับผักโมโรเฮยะได้ยังไงครับ
ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นนะครับพอดีแฟนพี่เป็นโรคไต
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนนะครับแนะนำบอกว่ามีผักตัวหนึ่งนะที่เขาบอกว่า มันดีกับไตมากเลย เขาบอกว่าชื่อโมโรยะพี่ก็ฮะเขาก็เลยเอาตัวอย่างเมล็ดมาให้เริ่มต้น
ซึ่งสมัยก่อนเมืองไทยไม่มี
ไม่มีครับเนี่ยครับลองดูครับ
ครับ ใบเขาก็จะเหมือนใบไม้ทั่วไปเลยนะครับ
ใช่
ครับแต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือเขาจะมี
หนวดสองเส้นข้างหลัง
หนวดสองเส้น
ทุกคนคิดว่าโมโรเฮยะเนี่ย มาจาก ญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วมันคือภาษาอาหรับ
ครับ
นะครับก็คือแปลว่าผักพระราชา ซึ่งเขาบอกกันว่าตั้งแต่อียิปต์โบราณนะครับ คลีโอพัตรากับฟาโรห์ประชวรนะครับ แล้วก็ทานอะไรคือทำอะไรก็ไม่หาย จนมีคนนะครับทำเป็นน้ำซุป ให้ทาน
ครับ
จนทั้งคลีโอพัตราและฟาโรห์หายประชวร
อ๋อ
ประชาชนชาวอาหรับ จึงเรียกว่า ผักพระราชา
อันนี้เราชิมได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับเนี่ยครับ เห็นได้เลยครับ
เหมือนเราเคี้ยวใบไม้เล่นๆแต่ว่าไม่เหม็นเขียว
ใช่ใช่
ครับแล้วก็ มันลื่นๆ
ใช่ครับพืชที่มีลักษณะเป็นลื่นๆหรือเมือกนะครับที่เราเรียกกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ย เป็นประโยชน์อยู่ที่เมือกนอกจากป้องกันมะเร็งลำไส้ป้องกันมะเร็ง ลดเบาหวานลดความดันคอเลสเตอรอลป้องกันไต
อ
ชะลอืวัยแก้ปัญหาท้องผูก
ม โอ้
นี่แหละครับถึงบอกว่ามันเป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆแล้วก็พืชที่เป็นตอนนี้พืชมูลค่าสูงถ้าเราเทียบกันณวันนี้ที่ชอบพูดกันก็คือ superfood
ครับ
ขนาดคนญี่ปุ่นปลูกแล้วส่งกลับญี่ปุ่นหมดเลย แต่กลายเป็นว่าคนของเราไม่รู้จักซึ่งก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องยอมรับว่าให้คนเปิดใจด้วยว่าเมื่อทานตัวนี้แล้วว่ามันดียังไง ซึ่งเราเองก็ต้องทำต่อเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนสิ่งเหล่านี้ครับ อย่างที่บอกไปว่า อยากให้ทุกคนนะครับได้ ของที่ดีมีประโยชน์จากสิ่งที่ได้จากผักตัวนี้ครับ
อืม ย้อนกลับไปตอนที่ทำไร่อ้อยแล้วก็ปลูกสวนมะลินะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อีกฟากหนึ่งเราก็จะทำอินทรีย์ไปด้วย
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันมีความยากลำบากยังไงบ้างครับ
ยากตั้งแต่ผู้ร่วมงานเลยนะยากตั้งแต่คนใกล้ตัวทั้งหมดเลยที่จะบอกว่า เฮ้ยเธอจะเปลี่ยนจริงเหรอ เธอจะทำได้เหรอแล้วทำแล้วจะไปขายใคร
อ่า
ซึ่งทุกอย่างมันเป็นคำถามที่จะบอกว่า มันได้หรือเปล่าแต่แน่นอนครับอย่างที่เคยบอกว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนถ้าเราไม่อยู่ออกจากคอมฟอร์ตโซน เราก็จะอยู่ที่เดิม
ครับผม
ครับ
แล้วกว่าจะมาถึงวันนี้ครับ ผ่านช่วงที่ท้อช่วงที่แบบมีความรู้สึกแบบเออเราไม่ไปต่อแล้วอะไรเงี้ยพอจะมีเล่าสู่กันฟังไหมครับ
มีครับมีมากมายครับก็คืออย่างที่บอกครับผู้ร่วมงานหรือคนใกล้ตัว เขาก็บอกเฮ้ยมันมีแต่รายจ่ายนะ
อืม
รายได้ไม่มีเลยตรงช่วงแรกๆที่บอกว่า ต้นไม้มันยังไม่โต
ครับ
แรกๆเลยก็รู้สึกว่าแล้ว เราจะ จากที่มีรายได้เยอะๆจนไม่มีเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงเราจะมีอะไร ต้องบอกว่ามีอะไรจะมีอะไรกินขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
พี่บอกกับครอบครัวบอกกับคนในครอบครัวว่า ต้องทนอีก5 ปี 5 ปีนี้คุณจะทนจริงๆเราบอกว่าต้องทนนะ
อืม
อย่างเช่นมันเหมือนกับที่ทางในหลวงท่าน ได้บอกถึงพระมหาชนก
ครับ
ที่บอกว่าพระมหาชนกท่านก็มีความเพียรที่ ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร7 วัน 7 คืน ยังทำได้
ครับ
แล้วเราแค่อย่างเงี้ย เรายังรู้สึกว่า เรายังมีหนทางอย่างน้อยเรามีกำลังใจ เรามีลูก เรามีครอบครัวที่เห็นและอีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมบอกครับว่า มาทำอันนี้แล้วก็เพราะว่า เราทำจากครอบครัวเป็นหลักก่อนด้วยความที่ภรรยาไม่ค่อยแข็งแรงนักไม่ค่อยสบาย เพราะฉะนั้นเริ่มต้นคือเราให้ของคนที่ในบ้านเนี่ยหรือคนที่เรารักอ่ะกินดี
อืมครับ
กินของที่มีประโยชน์กินของที่มีสุขภาพก่อน เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ทุกคนน่ะมีสุขภาพมีประโยชน์เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็การส่งต่อเป็นการ เราอาจจะไม่ได้ให้เป็นเงินเป็นทองแต่เราให้ของที่ดีๆกับ
ครับ อืม
คนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
ครับ
นั่นก็เลยเป็นอีกทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันท้อแต่ว่า ถ้าเราทำได้เราก็อยากจะแบ่งปันเหมือนกันครับ
อืม ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะ DIY นะครับการทำบะหมี่จากผักโมโรเฮยะแล้วล่ะครับพี่น้อยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีนะครับมีแป้งนะครับ แป้งสาลีกับแป้งอเนกประสงค์นะครับมีเกลือน้ำมันพืชนะครับมีไข่ไก่แล้วก็โมโรเฮยะแต่เราเป็นโมโรเฮยะมาปั่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นน้ำนี้ครับ
ครับ อ๋อโอ้โหปั่นแบบนี้เลยไม่ต้องเป็นกากมากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้เราก็เริ่มการเอาแป้ง2ชิ้นนี้เทใส่ลงไป
อืม
นะครับ ก็เอาเกลือปลายช้อนนะครับแล้วก็น้ำมันพืชปลายช้อนเหมือนกันครับแล้วก็ไข่ไก่1ฟองครับเสร็จแล้วเราก็จะขยำทำเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่น้ำผักที่เราเตรียมปั่นไว้แล้วเนี่ยค่อยๆเทลงไปเดี๋ยวเราก็ค่อยๆใส่ไปทีละส่วนครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะนวดนวดจนกว่าแป้งเนี่ยจะไม่ติดมือหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องพักแป้งไว้15นาทีเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยครับเซตตัวก่อนเราถึงจะมาเป็นรีดเป็นเส้นนะครับ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราหลังจากนี้นะครับเมื่อแป้งเซตตัวแล้วนะครับเราก็จะทำการรีดเป็นเส้นหรือเราจะแบ่งเส้นแบ่งออกมาก่อนนะครับโดยปกติถ้าเรา ใช้ถ้าไม่ใส่ผักเนี่ยมันก็จะอาจมีการขาดไปแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ที่บอกว่ามีเมือก ที่เราใส่ไปผักตอนแรกนะครับก็จะทำให้แป้งตัวนี้มีความยืดหยุ่นสูง
อ๋อ
นะครับเพราะเขาตัวผักตัวนี้มีเส้นใยสูงมาก
ครับผม
นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาเข้าไปเครื่องรีดกันรีดลงไปอย่างเงี้ยครับง่ายๆนะครับ
วิ
ง่ายๆเบาๆอย่างนี้เลยครับ
อันนี้เหมือนทำขนมเลยอ่ะเหมือนเรากำลังจะทำแบบ
เนี่ยครับ
ลอดช่อง <laughs> หรือวุ้นหรืออะไร
ก็จะได้เส้นออกมาแล้วครับ
เออ
เห็นไหมฮะ
วิ่งง่ายได้มากได้แล้วหนึ่งชามเอาไปลวกกินได้เลย
ใช่ครับ
พี่น้อยครับนอกจากที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็น
อ่าฮะ
สวนเกษตรแบบผสมผสานปลูกโมโรเฮยะแล้วก็ได้แปรรูปแล้วเนี่ยเห็นว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็คือจริงๆตอนแรกอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเป็น แหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้อะไรก็ตามเนาะ
ครับ
เราที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเราทำเริ่มตั้งแต่เหมือนกับทำเพื่อครอบครัวจริงๆเขามีหลายคนเข้ามาแล้วเขาก็รู้สึกว่า พี่น้อยเขาอยากให้ความรู้เหล่านี้ ให้มันกระจายออกไปไม่อยากให้มาจบที่เรา งั้นเราก็บอกว่าถ้าเห็นว่าผมพอมีความรู้เห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ยินดีอยากให้ทุกคนอ่ะเวลามาแล้วได้ความรู้ไม่มากก็น้อยก็ตามเรารู้สึกว่าเราเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆที่จะ ส่งต่อ เป้าเนี้ย จากที่เราได้เคยผ่านมาเคยอุปสรรคหลายๆอย่างมา
ครับ
ให้กับคนที่เจออุปสรรคเหมือนเราหรือ กำลังอยากทำเหมือนเราไม่ต้องมาเจอเหมือนเรา
อืม
มันทำให้รู้สึกว่า มันทำให้เราใจฟูจริง
เราเป็นรุ่นพี่
ใช่มันทำให้เราใจฟูมากแล้วมาเจอกันมันเหมือนกับมันส่งต่อพลังบวกอะเรารู้สึกว่า
<laughs> ครับ ครับ
เฮ้ยอันเนี้ยมันดีอะเรารู้สึกว่า มาคุยกันเนาะแล้วก็เรารู้สึกว่า มันเป็นการยิ้มให้กันโดยที่ ทุกคนไม่ได้เอาเรื่องของเงินทองมาเกี่ยวข้องเลย
อืมผมย้อนถามนิดนึงได้ไหมครับว่า
เนี่ยฮะ ได้
พี่น้อยเนี่ยสมัยที่คุณพ่อทำเป็นแบบตอนนั้นเป็นไร่อ้อยเคมีเนาะครับผมเขาจะคิดไหมครับว่าวันหนึ่งอะลูกต้องมาสานต่อธุรกิจไร่อ้อยครับ
ใช่ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนที่บ้านแล้วอะ ตอนที่นั่นอะ เคยได้คุยกันนะครับว่าจริงแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาไม่อยากป้ากับแม่เนี่ยไม่อยาก ให้เราทำ
ครับ
คือเขาบอกว่าเกษตรมันเหนื่อยนะ
อืม
เขาก็อยากให้ลูกๆเนี่ยทำงานในออฟฟิศหรือทำห้องแอร์ แต่ก็มีประโยคหนึ่งครับว่าเขาบอกว่าป้าเขาคุยกับผมว่า เฮ้ยป้าเหนื่อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตกลับมา เขาบอกว่าให้ผมมาทำแทน ซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะเขาก็คงพูดกับพ่อแม่คือพ่อแม่พูดกับลูกทุกคน
อืม
เราเพิ่งซึ่งพี่เป็นคนเล็ก คนสุดท้องของครอบครัว เราก็คิดว่าเออก็ไม่เป็นไร แต่วันที่ป้าเขาเสียไปแล้วแล้วเราก็คุยกันพี่น้อง4คนนะครับ คุยกัน เชื่อไหมฮะว่า คำพูดว่า ป้าให้พี่กลับมาเนี่ยเป็นคนเดียว มันทำให้พี่รู้สึกว่า พี่ทิ้งทุกอย่าง ทิ้งความฝันตัวเองเมื่อวันนั้นนะทิ้งหมดเลย เพราะเราก็รู้สึกว่า จะทำให้ดูแล้วก็จะทำให้เห็นว่า ไร่เนี้ยที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันจะเปลี่ยน เราจะทำให้ เขาเรียกมันเหมือนกับทุกคนที่บอกครับว่า เมื่อเราทำอะ เราอยากทุกคนให้มันมีที่ดีเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า คำนี้พี่ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างแล้วก็กลับมาที่นี่เลย
ครับ
ครับ
แล้วถ้า ป๊าของพี่น้อยอ่ะ
ครับ
มารู้ว่าวันเนี้ย จากทุกอย่างที่ป๊าเคยทำอ่ะมันเปลี่ยนไปเป็นอีกระบบหนึ่งแล้วที่มันแบบดีกับทุกคนจริงๆอะไรเงี้ย ป๊าจะรู้สึกไงบ้างครับ
ก็หวังว่าเขาคงจะภูมิใจนะ <laughs> เพราะว่า คือเราอะ คือได้บอกครับว่าวันที่มันกลับมาเราไม่รู้จริง เหมือนที่พี่บอกครับว่าพี่ไม่รู้เลยว่าการทำเกษตรเป็นไงไม่รู้เลย กับเหมือนกับถ้าเปรียบกับเหมือนเราตอนเราใส่เสื้อเชิ้ตผูกไทใส่สูท ทุกคนมองภาพพี่ไม่ออกที่พี่กลับมาทำอย่างนี้เลยทุกคนตกใจเราภูมิใจ ที่ทุกคนเห็นค่าเรา เราอยากให้ทุกคนเห็นว่า คนที่ ไม่เชื่อเราหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่อย่างน้อยเนี่ยเชื่อเถอะว่า ทำตามในหลวงท่าน มันยั่งยืนจริงๆแล้วก็เป็นภูมิใจมากๆที่ ทำให้ ไร่แห่งนี้ที่ป้าเคยสร้างเอาไว้ครับ มันยังอยู่แล้วมันก็ ยั่งยืนไปอย่างกับ ทุกคนแล้วก็อย่างน้อยๆ ก็มีประโยชน์กับหลายๆคนแล้วก็มีประโยชน์กับคนในทั้งประเทศของเรา อันนี้ครับคือความภูมิใจที่เรารู้สึกว่า เราเกิดมาเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราอยากตอบแทนแผ่นดิน
ของดีๆในบ้านเรานะครับไม่ต้องมองหาไกลครับอย่างพี่น้อยวิทยาเพชรมาลัยกุลนะครับที่กล้าเปลี่ยนกล้าลงมือทำในสิ่งใหม่ๆจนก่อให้เกิดความรู้ดีๆมากมายนะครับแล้วก็สามารถส่งต่อให้กับคนทั่วไปได้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังเดินตามความฝันของตัวเองนะครับผมและรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปอย่าย่อท้อเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เราเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเป็นแบบไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ได้คือว่าวันนี้เขาบอกว่า ถ้าเราจะออกจากคอมฟอร์ตโซนเราจะเจออะไรการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งย่อมดีกว่าเดิมอันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราไม่ท้อเนาะ